สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารีนะคะ วันนี้นะคะมารีจะให้ทุกคนดูนี่นะคะ ก็คือบอนสีนะคะณเมืองนนท์นะคะ จะมีปัญหาคือตึงๆพี่ๆดูนี่นะคะ คือนี่นะคะ คือน้องแบบ ต้นหักมาเลยค่ะ เนี่ย ต้นจะหักมาเลยนี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือ โอ้หักทุกใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบอย่างนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ หักหมดเลย นี่ก็สวย นี่ก็สวย คือ มันก็เกิดข้อผิดพลาดได้นะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็ได้คุยกับ พี่แม่ค้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้นะคะคือ เราก็เห็นต้นไม้ของเราเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีรากนะคะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลยจะทำการเปลี่ยนกระถาง และอีกอย่างหนึ่งคือเราไปเห็นใน YouTube ในช่องของพี่ที่ชื่อ โอ๊ตบอนสีหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เขานะคะได้ทำการชำนะคะชำใบแก่นะคะแต่พี่ของพี่เขามันเป็นใบที่แก่แล้วก็สมบูรณ์นะคะ ไม่ได้เสียหายเหมือนกับของเรานะคะ แต่เราอ่ะก็เลยจะลองดูว่า ใบที่เสียหายแบบของเรานะคะ ก็ มันจะ มีรากมีเขี้ยวเหมือนของพี่เขาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ คือหลักๆจะมีเปลี่ยนกระถางแล้วก็ ลองชำใบดูนะคะ ก็เดี๋ยวเรา ทำการ แงะใบเข้าออกนะคะ
พยายามนะคะ พยายามหาใบที่แก่ที่สุด คิดว่าใบนี้แหละ แต่มันก็มีเยอะเนาะเดี๋ยวค่อยๆนะคะ ค่อยๆแงะ ก็ออกยากอยู่เนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลองดู โอเค โอเค ค่อยๆค่อยๆโอเค ก็จะได้มาลักษณะแบบนี้ ได้ไหมไม่รู้ว่ามันขาดอะมันขาดไปอะ เนี่ย กล้องก็ไม่ค่อยอยากจะโฟกัสเลย ไม่ค่อยเป็นใจนะคะ อันนี้ใบแรก ใบที่สองลองมาดูก่อน ใบที่สองเราเห็นเขี้ยวเขาแล้วคะเนี่ยข้างใน ใบที่สองน่าจะเป็นใบนี้ จากการคาดเดาเฮ้ยไม่ใช่ ใบเล็ก ใบเล็กโอ้ยใบนี้บอบช้ำกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวค่อยๆแงะเขาออก โอเค อันนี้คือใบที่สอง นี่นะคะน้ำมังนนสวยๆเลยค่ะใบสีชมพู แล้วก็เอาใบอีกสองใบเนาะ ก็น่าจะคาดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละ อ่ะก็ได้มาแบบนี้ ใบที่สามโอ้ ใบที่สามก็สวย ด้วยความที่เขาเป็นไม้หน่อนะคะพี่ๆอันนี้คือพี่แม่ค้าเขาบอกว่าเป็นไม้หน่อเราก็เลยจะ ค่อยๆทำไม่รู้นะคะว่าจะชำแล้วได้ผลเหมือนพี่เขาหรือเปล่าแต่ก็จะลองดูนะคะถ้าเขาบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณ1 เดือน จะเห็นผลอ่ะอันนี้ใบ ที่สี่อ่ะสวยๆอย่างนี้แต่อีก2ตัวนี้คือ2ใบนี้นะคะ ก็สวยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้น้องอยู่แบบโดดเดี่ยวเราก็จะลองถึงมันหักเราก็จะเอาไม้แบบ ค้ำดูนะคะค้ำเขาก่อน อันนี้เขี่ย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 กบกบเขี่ยเขี่ยกบกบ เวลาเราเปลี่ยนกระถางนะคะ คือเราจะเปลี่ยน แบบยังมีดินเก่าอยู่ เพราะว่าเราเคยแบบเปลี่ยนแล้วแบบเปลี่ยนเป็นดินใหม่เลย คือเขาชะงักไปนานมากเลยค่ะ คือก็ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆได้ ต้นสีเบญจรงค์ของเรานะคะ คือโอ้โห นานมากนะคะทุกคน
ตัดภาพมาช่วงเย็นแล้วกันนะคะ พอดีว่า ถ่ายคลิปยังไม่จบนะคะ แล้วก็ฝนตกมาก็เลยรีบไปเก็บร้านนะคะ แล้วก็มืด ตอนนี้ก็ไปปอยแต่ก็ยังมีฟ้าร้องอยู่นะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ อันนี้นะคะคือมารีทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าในคลิปของพี่ในช่องของพี่โอ๊ตอ่ะคือ พี่แกไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ลืนความนะคะ <laughs> แล้วก็แบบฉลาดเกินนะคะ เราก็ ทำไปก่อนเขานะคะ เดี๋ยวมารอดูนะคะ คือพี่แกก็แกะเสร็จแล้วพี่แกก็มา จุ่มกับ น้ำยาเร่งรากนะคะ จะใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ พี่เขาบอกนะคะ แต่เราใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าที่ร้านเรามีตัวนี้นะคะ แล้วเราก็มาจุ่มนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้แล้วก็จุ่ม จุ่มแบบนี้นะคะ ตะแคงนิดนึงเพราะไม่ได้เทใส่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าก็ รอสักพัก นึงเราจะไว้ตรงไหนกันดี เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็นี่ แต่เห็นบางคลิปนะคะ เขาบอกว่า ถ้า มีแบบไออะไรนะ เหมือนหัวมันติดมานะคะ ติดมานิดนึงเนี่ยก็คือ งอก 100% นะคะ แต่อันนี้คือไม่มีนะคะ ไม่มีหัวเลย แล้วก็มาดูกันว่ามันจะขนาดไหน แต่กลัวต้นนี้มากเลย ถ้าต้นนี้งอกนะคะ คือปาฏิหาริย์มากนะคะ คือแบบ ลองดูเพราะว่าเขายับเยินมากนะคะ ก็แช่แช่แช่แตะแตะแตะนะคะ คลิปอาจจะแบบภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ พอดีว่ามันเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ เราอยากจะถ่ายคลิปให้เสร็จนะคะ เพราะว่าเราแกะเขาแล้วอะค่ะ เราก็ผึ่งไว้ก่อนนะคะ สักระยะหนึ่ง แต่พี่เขาไม่ได้บอกนะว่าแห้งหรือไม่แห้ง แต่เขาบอกว่า ผึ่งไว้สักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อย จุ่มใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วแบบแช่น้ำเปล่าอันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เขา สักประมาณสัก2 นาทีแล้วกัน เราก็ไม่รู้เนาะ แต่อันนี้คือ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ เผื่อได้ใช้ คงไม่ได้ใช้อะไรหรอก ก็ทิ้งไปเลยนะคะ ค่ะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการ จุ่มน้ำเลยค่ะ แล้วก็แช่ไว้เลยนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา ดูเขานะคะ ว่า1 เดือนเขาจะงอกหรือเปล่านะคะ รากเขาจะงอก เหมือนของพี่เขาหรือเปล่านะคะ แต่พี่เขาบอกว่า เรื่องปัญหาใบอ่ะก็ มันจะอาจจะแบบมีการแบบเปื่อยเน่าก็ไม่เป็นไรนะคะ แกว่าอย่างนี้ ขอแค่เรื่องตัวเนี้ย ได้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะ 1 เดือน ก็จะ มาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ